เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช anel นี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ ในครั้งนี้ก็มาแวะข้างทางกัน ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวผู้หนึ่ง ซึ่งอาจจะอยู่ทุกที่ทุกเวลาและพร้อมจะออกมาช่วยเหลือคุณยามยากลำบาก สาวน้อยจากชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ Sumi Serina สาวน้อยผู้เป็นดังวิญญาณผู้พิทักษ์ประจำตัวของเซนเซ หากจะพูดถึงสาวน้อยที่ชื่อว่าเซรินะแล้ว เซรินะเป็นสาวน้อยที่อายุ สิบหก ปี เกิดวันที่ หก มกราคม ความสูงของเธอจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร ซึ่งก็ถือว่าตัวเล็กมากสำหรับเด็กปีสอง ทางด้านบุคลิกประจำตัวของน้องเซรินะ เซรินะเนี่ยเป็นเด็กสาวผู้มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารี และก็มักจะมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ผู้ป่วยและผู้เคยได้รับความช่วยเหลือของน้อง จึงรักและเคารพเจ้าตัวอย่างมาก แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ชอบความรุนแรง แต่หากนั่นเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แล้ว เซรินะก็สามารถลงมือโจมตีได้เหมือนกัน ตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับตัวน้องว่าสามารถต่อสู้ได้จริงๆหรอ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็นพยาบาล คำตอบก็คือเซรินะสามารถต่อสู้ได้ นั่นก็เพราะตัวเธอก็ถือว่าเป็นอัศวินคนหนึ่ง แต่นั่นไม่ใช่จุดเด่นของเธอ และหากจะต้องใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหาจริงๆแล้ว นั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เซรินะจะทำ หากจะพูดถึงชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์นั้น มันจะประกอบจากคำสองคำ ก็คือคำว่าอัศวิน และก็คำว่าบรรเทาทุกข์ เพราะฉะนั้นเหล่าสมาชิกของชมรมจึงมีสถานะเป็นอัศวินไกลๆ ซึ่งเรื่องความสามารถการต่อสู้นั้นมันก็จะมีการฝึกฝนมาบ้าง แต่หน้าที่ส่วนใหญ่ของพวกเธอไม่ได้บู๊แหลกลานเหมือนชมรมที่โดดเด่นด้านการต่อสู้ แต่เป็นการช่วยเหลือผู้คนเสียมากกว่า ซึ่งมันก็คือความหมายของคำว่าบรรเทาทุกข์นั่นเอง หน้าที่ของสมาชิกชมรมจึงสามารถเลือกได้หลายอย่าง ในส่วนของเซรินะนั้นเธอชื่นชอบในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ดังนั้นงานที่น้องเซรินะทำอยู่เป็นประจำก็คือทำงานในฐานะที่เป็นพยาบาล ทางด้านงานอดิเรกของน้องก็ไม่ได้แตกต่างจากความชื่นชอบของตัวเธอ ซึ่งนั่นก็คือการทำงานจิตอาสาที่โรงพยาบาล หรือการช่วยการออกงานการกุศลในเทศกาลต่างๆ เช่นคริสต์มาส แต่หลังๆนั้นก็จะมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ สโตเกอร์เซนเซ นอกจากเรื่องการเรียนและงานชมรมแล้ว งานหลักๆของตัวเซรินะเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาล เธอเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของพยาบาลอย่างแท้จริง โดยที่น้องไม่ได้แบ่งแยกว่าผู้ป่วยนั้นเป็นใคร มาจากไหน สังกัดอะไร ขอแค่คนคนนั้นเป็นผู้ป่วยเซรินะนั้นสามารถรักษาให้ได้หมด ฝีมือการรักษาของเซรินะนั้นจัดว่าเป็นคนที่ฝีมือดีที่สุดในชมรม อีกทั้งก็ยังเป็นคนที่มือเบามาก โดยการรักษาที่แสนอ่อนโยนนั้น คนไข้ส่วนใหญ่จึงรักน้องเซรินะอย่างมาก ว่ากันว่ารักน้องเหมือนมาม่าของตัวเองเลยล่ะ ในส่วนของอาวุธประจำตัวเซรินะจะใช้ Assault Rifle Enfield แอล แปด ห้า เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นปืนสัญชาติอังกฤษ ตัวปืนของเซรินะเนี่ยจะใช้สีขาวเป็นสีหลัก แล้วก็มีการตกแต่งส่วนอื่นๆด้วยสีชมพู ความพิเศษของปืนด้ามนี้ก็คือ มันมีเข็มฉีดยาอยู่ในตำแหน่งที่ใช้ติดดาบปลายปืน เอาจริงๆแล้วเซรินะก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่หยิบอาวุธออกมาใช้น้อยครั้งมาก ซึ่งก็เหมือนเอาไว้ประดับมากกว่าการใช้งาน แต่ในเรื่องก็ยังมีคนที่โดนน้องยิงอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเอ็งนี่แหละเป็นผู้โชคดีมากที่สุดที่โดนน้องแกยิงเลยเนี่ย เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวน้องเซรินะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ ชมรมทวงความยุติธรรมมักจะทำงานร่วมกับชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์เสมอ ดังนั้นสมาชิกหลายคนในชมรมทวงความยุติธรรมจะรู้จักตัวน้องเซรินะอยู่แล้ว เรื่องต่อมาในทรินิตี้เองก็มีความวุ่นวายไม่ต่างจากโรงเรียนอื่นสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บนั้นก็มาจากฝีมือของชมรมทวงความยุติธรรม ซึ่งก็ทายเอาเองละกันว่าใครเอ่ยที่เก็บสกอร์เด็กตัวปัญหาทั้งหลายส่งโรงหมอ แต่ในบางครั้งผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจากเซรินะ มันก็มาจากฝีมือของหัวหน้าของน้องเองนี่แหละ ก็นับว่าเป็นหัวหน้าที่สร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกน้องมากพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องต่อมาและสำคัญมากตัวน้องเซรินะกลัวผี ความกลัวของตัวน้องเนี่ยถึงขั้นที่ตัวน้องชักปืนทันที และก็อัดด้วยกระสุนเงินจากชมรมซิสเตอร์ และกระหน่ำยิงจนหมดแมกกาซีนเลยทีเดียว เพราะงั้นไอ้คนที่คิดจะหลอกน้องด้วยการปลอมเป็นผีเนี่ยให้ระวังไว้หน่อยก็แล้วกัน เรื่องต่อมา ตัวเซรินะเนี่ยมีเอกลักษณ์ในแบบนักเรียนของทรินิตี้เช่นกัน ซึ่งก็ต้องส่องกันสักเล็กน้อย นั่นก็คือปลอยผมด้านซ้ายของเซรินะนั่นเอง ซึ่งปลอยผมตรงนั้นของเซรินะจะเป็นรูปขนนกสีชมพู จุดที่บางคนไม่รู้เกี่ยวกับตัวน้องเซรินะก็คือตัวน้องเซรินะเป็น stalker เซนเซ ซึ่งเธอทำเช่นนี้อยู่บ่อยๆ สำหรับคนอื่นแล้วอาจจะ stalker อยู่ห่างๆ แต่ตัวน้องเซรินะทำตรงกันข้ามเลย ก็คือแอบมองอยู่นะจ๊ะไกลๆเรานี่เอง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดจากความหวังดีที่ว่าเซนเซจะไปทำอะไรที่ฟื้นตัวเองขณะที่บาดเจ็บอีกหรือเปล่า ช่างเป็น stalker ที่มีเหตุผลที่แสนน่ารักเสียจริง แต่ว่า stalker ก็คือ stalker อยู่ดีแล้วนะ ซึ่งหากพยายามมองหาตัวน้องเซรินะนั้นบอกได้เลยว่ามันเป็นไปได้ยากมาก เพราะน้องแกเป็นเหมือนวิญญาณ กล่าวก็คือรู้ว่ามีแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน รับรู้ได้แต่ก็สัมผัสไม่ได้ ซึ่งไม่มีการบอกไว้ว่ามันเป็นทักษะหรือความสามารถพิเศษของเจ้าตัว เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวเธอทำได้อย่างไร จึงทำได้แค่ใช้เซนส์เดาเอาว่า ตอนนั้นเธออยู่กับเราด้วยหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตัวน้องซ่อนอยู่ที่ไหน เพราะแม้กระทั่งกล้อง ซี ซี ที วี ก็ดูเหมือนว่าจะจับภาพน้องไม่ได้เสียด้วย นี่ก็คงเป็นความสามารถ stealth อีกรูปแบบหนึ่งแหละนะ ซึ่งมันโคตรจะลึกลับเลย ส่วนวิธีการเรียกน้องออกมานั้นไม่จำเป็นที่คุณจะต้องจุดธูปเรียก คุณแค่แสดงท่าทางสุดสำออยออกมาน้องก็จะโผล่มารักษาคุณให้ในทันทีแล้ว เช่น อ้า เท้าเตะไปโดนหมอนข้างเจ็บจุงเบย หรือ อ้า ปวดหลังจังเลย มีใครจะพอบีบนวดให้หายปวดเมื่อยได้บ้างหรือเปล่านะ เรื่องต่อมา น้องเซรินะเป็นคนที่ใจดีก็จริง แต่เธอไม่ยอมให้ผู้ป่วยทำอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพ คำพูดที่ตัวน้องมักจะพูดกับเราบ่อยๆก็คือ เพราะแบบนั้นฉันถึงได้บอกยังไงล่ะคะว่าอย่าฝืนตัวเองมากเกินไป แล้วทำไมไม่ฟังที่ฉันพูดเลย และก็มักจะมีคำพูดขู่ตามมาด้วยว่าถ้ายังดื้ออยู่แบบนี้จะจับฉีดยาเลยนะคะ เซรินะนั้นมักจะแสดงความเป็นห่วงถึงเธอเสมอ ซึ่งแรกๆตัวน้องนั้นจะขอโทษที่เธอละเลยเรื่องนี้ไปเนื่องจากเธอคิดว่าตัวเราเป็นผู้ใหญ่ และเธอก็บอกว่าสามารถเรียกเธอได้ทันทีหากต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งก็ตรงความหมายเลยนะ เรียกได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะบาดเจ็บหรือไม่ก็ตาม ไม่แน่บางทีตอนนี้นั้นน้องอาจจะอยู่ข้างๆคุณแล้วก็ได้ เซรินะนั้นไม่ถูกกับการได้รับการตอบแทนสักเท่าไหร่ ซึ่งนี่ก็มาจากนิสัยของตัวน้อง ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน และนั่นทำให้เมื่อเธอได้รับความช่วยเหลือหรือตอบแทนนั้น เซรินะจะทำตัวไม่ค่อยถูก ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ารักดีละนะ ทางด้านความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆ เพราะน้องแกเนี่ยเป็นพยาบาลน้องแกก็เลยรู้จักคนมากหน้าหลายตา ทั้งแบบมีหน้ามีชื่อ และก็แบบ mass product หน้าโหล และหากจะพูดถึงคนที่ใกล้ชิดกับตัวน้องก็จะมีน้องฮานาเอะ ในส่วนของความสัมพันธ์กับฮานาเอะแล้ว สำหรับฮานาเอะเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่แสนน่ารักและมองโลกในแง่ดี รอยยิ้มของเธอสามารถเยียวยาผู้ป่วยได้ดีมาก ติดอยู่ที่อย่างเดียวก็คือตัวฮานาเอะจังมีความรู้ด้านสาธารณสุขแบบผิดๆ นี่เป็นปัญหาที่ตัวน้องเซรินะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นก็มีโอกาสที่คนไข้จะตายคามือพยาบาลตัวน้อยคนนี้สูงมาก ปลอความรู้ทางด้านสาธารณสุขของตัวน้องฮานาเอะนั้นส่วนหนึ่งได้มาจากตำราเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ยิ่งรวมเข้ากับความเข้าใจแบบผิดๆของตัวน้องด้วยแล้วก็ ขออธิบายให้ชัดเจนเลยว่านี่ก็คือจิหายทางการแพทย์ ทางด้านความสัมพันธ์กับมิเนะ มิเนะเนี่ยเป็นหัวหน้าที่เซรินะรักและเคารพ แต่งานดูแลผู้ป่วยในบางคนนั้น มันก็มาจากหัวหน้าที่เคารพของเธอนั่นแหละ มิเนะเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความเป็นอัศวินอันทรงเกียรติของเธอ และก็มักจะนำความภาคภูมิใจเหล่านั้นมาสั่งสอนรุ่นน้องของเธอ ทว่าเจ้าตัวดันเป็นสาวที่หูเบา แถมยังเป็นใยหัวแข็ง ซึ่งหากไม่ได้รับคำตอบที่เธอพอใจแล้ว ท้ายสุดมันจะเป็นการจบลงด้วยความรุนแรง โดยเหล่านักเรียนแห่งทรินิตี้ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อมิเนะลงมือรักษาแล้วผู้ป่วยจะต้องเจ็บตัวอย่างแน่นอน เรียกได้ว่านี่คือการรักษาสไตล์สปาร์ตันของเธอ ท้ายสุดมันเลยเป็นข่าวลือเกี่ยวกับชมรมที่ว่าหัวหน้าชมรมทำลายล้าง ส่วนสมาชิกชมรมเป็นคนคอยรักษา ในส่วนของเซนะ เซนะเป็นคนที่เซรินะเพิ่งได้ทำงานร่วมกันในช่วงฮาโลเฟส เซนะนั้นประทับใจเกี่ยวกับภาพที่ตัวเซรินะแม้ว่าจะเจองานหนัก แต่เจ้าตัวก็ยังยิ้มแย้มได้ ซึ่งสำหรับตัวเธอแล้วถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยาก อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเซนะเป็นพวกยิ้มยาก ซึ่งทั้งคู่ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีในฐานะหน่วยแพทย์ แต่ว่าเซนะกลับมีเรื่องที่สงสัยจนต้องถามน้องเซรินะเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่า หากหัวหน้าชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ออกปฏิบัติการ ผู้บาดเจ็บจะไม่ลดลงแต่เพิ่มขึ้น หรือพยาบาลชมรมอัศวินใช้ไม้หวดผู้ป่วยที่เป็นโรคนอนไม่หลับ และยังเสิร์ฟชารากต้นวูฟเบนให้กับผู้ป่วยจนมีอาการแย่ยิ่งกว่าเดิม เรื่องนี้เธอปักใจเชื่อไปลงหลังจากที่ทำงานร่วมกับเซรินะ แต่นั่นไม่ใช่ข่าวลือหรอกนะ มันเป็นเรื่องจริงๆเลยล่ะ รวมถึงเรื่องที่เธอสงสัยเกี่ยวกับพยาบาลที่จู่ๆปรากฏตัวต่อหน้าผู้ป่วยได้โดยไม่ต้องรอให้ผู้ป่วยกดกริ่งเรียกด้วย แน่นอนว่าเรื่องนี้นั้นน้องเซรินะไม่ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ขอตอบคุณเซนะเช่นเดียวกัน เรื่องราวสุดร้อนกลางดึกของเซนเซแห่งชาเล่ เรื่องราวนี้มันเริ่มมาจากช่วงที่เราทำงานยุ่งมาก แถมต้องวนเวียนไปแก้ไขปัญหาในแต่ละอาคาร ตรงนี้มีตัวเลือกให้คุณว่าคุณจะขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันได แต่ไม่ต้องห่วงไป ไม่ว่าคุณจะเลือกข้อไหน คุณก็จะล้มลงบาดเจ็บเพราะไฟดับอยู่ดี ว่าง่ายๆ ไม่ว่าคุณเลือกตัวเลือกไหน คุณก็ซวยอยู่ดี และในระหว่างที่เราบาดเจ็บนั้น สาวน้อยผู้หนึ่งก็จะเดินมาหาเรา และดูแลอาการบาดเจ็บให้ พอพอไม่เอาเสียงต่ำๆแล้วมันเจ็บคอ นั่นก็คือน้องเซรินะไม่ผิดแน่ แต่หลังจากที่น้องเซรินะดูอาการบาดเจ็บให้เรานั้น มีวายน้องก็จะบ่นเรื่องที่เราไม่ขอความช่วยเหลือจากเธอ ฮะ ไฟดับ จะขอความช่วยเหลือจากน้องเราจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าน้องรู้ได้ไงว่าเราบาดเจ็บ ซึ่งเจ้าตัวก็เฉยๆว่าแค่ผ่านทางมาเฉยๆ จากนั้นพอรักษาจนเสร็จสรรพเจ้าตัวก็กลัวว่าจะต้องตอบคำถามอะไรกับเราก็เลยวิ่งแจ่นหายไปในความมืด แม้ว่าวันนั้นงานทุกอย่างมันจะเสร็จลงอย่างเรียบร้อย แต่ก็มีข้อสงสัยข้อหนึ่งขึ้นมา ทำไมกล้อง ซี ซี ที วี มันจับภาพน้องเซรินะไม่ได้เลย วิธี summon เซรินะ ตรงนี้เราสามารถดูได้จากเนื้อหาความสัมพันธ์ของตัวน้องเซรินะในบทที่ห้าได้เลย เรื่องของเรื่องก็มาจากการที่เราได้รับความช่วยเหลือจากน้องเซรินะหลายต่อหลายครั้ง ครั้งนี้เราก็ควรจะตอบแทนเธอบ้าง ครั้งนี้เราเลยเตรียมอุปกรณ์สำหรับปิกนิกออกมาในสวนสาธารณะแบบเต็มสูบ แต่อย่างที่พูดไว้ช่วงแรกๆแล้ว ถึงสัมผัสก็หาไม่เจอ ดังนั้นหากคุณจะ summon น้องออกมาแล้วก็มันก็ต้องเตรียมการสักหน่อย และหากจะพูดถึงวิธีเรียกน้องออกมาอย่างเร็วที่สุดแล้ว คงหนีไม่พ้นวิถีแห่งซัมออยแมน อึกอยู่ดีๆมันก็ดันปวดท้องสัตว์ได้ เอื้อ ด้วยพลังแห่งซัมออยแมน น้องเซรินาก็โผล่มาดูอาการจริงๆ และนั่นทำให้ตัวน้องเซรินารู้ความจริงที่ว่าโดนหลอกเสียแล้ว จำไว้นะเซรินาจัง นี่ก็คือวิธีการของผู้ใหญ่ยังไงล่ะ และพอเรารบกวนน้องไปเยอะ ครั้งนี้เราจึงตอบแทนอะไรสักอย่างให้น้องบ้าง ส่วนเซริน่าน่ะเหรอ แรกๆก็หลุนลานจนทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน แต่ในที่สุดเธอก็ขอบคุณสิ่งที่เราทำให้เธอ เอาเป็นว่าน้องแกชอบก็โอเคแล้วนะ ลงท้ายก็ไม่ได้ถามน้องแกอยู่ดีว่าสรุปแล้วน้องแกโผล่มาหาเราเวลาฉุกเฉินได้อย่างไร เรื่องราวต่อมาของตัวน้องเซรินะ ตอน ผีชั้นสี่ปะทะพยาบาลแห่งชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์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 เรื่องราวนี้มันจะอยู่ในเนื้อหาของชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์นะครับ ไปหาอ่านฉบับเต็มได้ที่นั่นเลย ว่ากันว่าคนเรายิ่งกลัวอะไรมันก็จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น น้องเซรินะเองก็กลัวผี แต่ก็มีวายต้องเผชิญหน้ากับผี ที่จริงจะเรียกผีก็ไม่ได้ซะด้วยซ้ำเพราะไอ้บ้านั้นมันเป็นขโมยที่ปลอมตัวมาเป็นผีเพื่อหวังจะขโมยของ มันเล่นหลอกคนที่อยู่ชั้นสี่จนจับไข้หัวโกรนกันไปหมด จนกลายเป็นว่าเป็นข่าวลือที่ว่ามันมีผีที่มีผ้าพันแผลเต็มตัวอยู่ที่ชั้นสี่ พอเรื่องนี้ไปถึงหูพวกเซรินะ น้องฮานาเอะจึงบอกเลยว่าต้องไปตรวจสอบดู ส่วนสาเหตุก็คือ ตัวน้องฮานาเอะคิดว่าผีที่มีผ้าพันแผลเต็มตัวแบบนั้นน่ะ มันน่าจะบาดเจ็บและเราในฐานะพยาบาลจำเป็นต้องรักษามัน ส่วนรุ่นพี่อย่างเซรินะน่ะเหรอ อืม อยากจะกรี๊ดออกมา กรี๊ดออกมาสิครับ กรี๊ด เซรินะนั้นพยายามห้ามรุ่นน้องสุดที่รัก แต่เธอห้ามไม่สำเร็จจะปล่อยให้ฮานาเอะไปคนเดียวก็กลัวว่าตัวน้องจะเป็นอันตรายสุดท้ายก็เลยยอมไปด้วย ทางด้านของไอหัวขโมยตัวแสบนั้น ก็ออกมาหลอกพวกน้องเพราะต้องการไล่คนออกไปให้หมดเพื่อจะได้ขโมยได้สะดวก แต่เหมือนว่าเจ้าตัวมันจะได้ใจมากเกินไปหน่อยพอเห็นเซรินะกลัวสุดขีดท้ายสุดฮานาเอะเลยเตือนให้น้องเซรินะใช้กระสุนเงินที่ได้รับมาจากชมรมซิสเตอร์เพื่อกำราบผีร้าย จะว่าไปก่อนหน้านี้น้องฮานาเอะบอกว่าจะมารักษามันไม่ใช่เหรอลูก และก็เหมือนกรรมตามสนอง ตัวน้องเซรินะที่กลัวสุดขีดกดยิงหมดแมกกาซีนด้วยความกลัว แถมตอนที่จะไปขโมยของที่คิดว่ามันเป็นตู้เซฟ แต่อีกกล่องที่มันอุ้มไปนั้นกลับเป็นเครื่องฆ่าเชื้อความดันสูง และก็พลาดท่าโดนเครื่องฆ่าเชื้อที่อุ้มมาด้วยระเบิดใส่จนเกือบได้กลายเป็นผีสมใจ ท้ายสุดเพราะจิตสำนึกดูจะยังไม่ค่อยเป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่ จึงได้ถูกน้องเซรินะฉีดยาเข้าให้ ซึ่งครั้งนี้น้องฉีดให้แรงกว่าปกติเพื่อดัดสันดานเจ้าผีปลอมนี่ที่บังอาจมาหลอกเธอซะได้ โอเคก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของนางฟ้าชุดขาวแห่งชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ Sumi Serina สำหรับในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น เราก็ไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า